สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดร่วมอาลัยนัดดาพี่ชายดาราดังอดีต ซี อี โอ ไทยแอร์เอเชียค่ายเพลงเสียชีวิตวงการธุรกิจวงการเพลงสูญเสียนัดดาบุรณศิริอดีตผู้บริหารไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ อดีตผู้บริหาร Warner Music เสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าคนแวดวงธุรกิจดนตรีโพสต์ไว้อาลัยเผยกำหนดฌาปนกิจแปดกรกฎาคมที่วัดธาตุทองโดยนายธเนศสุขวัฒน์นักดนตรีนักแต่งเพลงและดีเจรายการวิทยุสามีผุษชาโทนวนิกอดีตนักร้องดังโพสต์แจ้งข่าวการเสียชีวิตนัดดาบุรณศิริพี่ชายนีโนเมธนีนักร้องนักแสดงพิธีกรชื่อดังว่าเมื่อสักครู่สักสามทุ่มได้ข่าวจากพี่แจ็ค เจ เอส เอส บอกว่าจอยนัดดาบุรณศิริพี่ชายนีโนเสียชีวิตรู้สึกใจหายมากๆเพราะเมื่อสองวันก็ได้ไปเผาศพทุยเอ็ดเวิร์ดวันโซมาหยกยกมาเจอข่าวคนบันเทิงใกล้ตัวจากไปอีกคนผมและนัดดาทำงานด้วยกันที่ค่ายเทป Universal Music ให้กับอัลบั้ม Rhythm of ผุษชา Tribute ร้องเพลงสุรพลโทนวนิกจนจอยเขาย้ายมาเป็นผู้บริหารอยู่ค่าย Warner Music เราก็ยังทำงานเพลงด้วยกันมาห่างกันไปตอนคุณโจทศพลชวนนัดดาไปทำงานที่ไทยแอร์เชีย เอ็กซ์ ช่วงนี้เราไม่ได้คุยกันเลยจนวันนี้ได้ข่าวที่ชวนตกใจมากๆเพราะเขาเป็นคนหนุ่มรุ่นน้องอีกคนที่มีพลังมีความคิดที่ก้าวหน้าและเก่งมากๆคนหนึ่งขอให้จอยนัดดาหลับให้สบายนะน้องรักพี่ๆคิดถึงเสมอครับขอแสดงความอาลัยและเสียใจกับครอบครัวบุรณศิริด้วยครับพี่ออสธเนศสุขสวัสดิ์พี่ตุ้มผุษชาโทนวนิกมิวสิกกูรูหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้านชาลอตโทนวนิกผู้คร่ำหวอดในวงการธุรกิจการเงินและบันเทิงได้โพสต์เศร้าพร้อมข้อความว่าเช้านี้รับข่าวเศร้าสองบุคลากรทางวงการบันเทิงได้จากไปขอดวงวิญญาณไปสู่สัมปรายภพนะคะคุณนัดดาขณะที่เพจอีโบลาไทยร็อกแบนด์เพจของวงร็อกระดับตำนานยุค เก้าสิบ โพสต์ข้อความร่วมไว้อาลัยระบุว่าวันนี้พวกเราได้รับข่าวการจากไปของพี่จอยนัดดาบุรณศิริพี่คนนี้เป็นทั้งพี่ชายของน้องๆและเจ้านายที่เคารพรักพี่จอยดูแลให้ความอบอุ่นทุกด้านในระหว่างที่ร่วมงานที่ Warner Music Thailand ให้ความรู้คำแนะนำทางตลาดดนตรีในวงกว้างให้โอกาสพวกเราปั้นอัลบั้ม อี พี สองศูนย์หนึ่งสาม จนสำเร็จวันนี้พี่จากพวกเราไปไกลไม่มีวันกลับ วี อาร์ Ebola จะคิดถึงรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความน่ารักของพี่ตลอดไปขอบพระคุณทุกๆอย่างที่พี่ทำให้ครับแล้วพบกันครับพี่ชายสายพันธุ์ร็อก อาร์ ไอ พี นัดดาบุรณศิริ เอ็กซ์ เอ็ม ดี Warner Music Thailand first of July twenty twenty-two อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ